ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างกางเกงตัวนี้กันนะคะ เป็นกางเกงทรงสแล็คค่ะ ขาเล็กค่ะ ตัวนี้เป็นเอวใต้ขอบนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราจะเข้าจากริมกระดาษนะคะ ตรงเอวเนี่ย2 นิ้วค่ะ พอเราเข้าได้แล้ว เราก็จะมาหาเป้านะคะ เป้าเราได้ 26 ใต้ขอบ เราหารด้วย 2 ค่ะ ก็ได้เท่ากับ13 นิ้วนะคะ เราลบ 2 นิ้วครึ่ง ลบอีก 2 นิ้วครึ่ง เราก็จะได้ ประมาณ 10 นิ้วครึ่งค่ะ เราได้เส้นเป้าแล้วค่ะ 10 นิ้วครึ่ง เราวัดตีเลยค่ะ ตรงจุดนี้ 10 นิ้วครึ่ง เราขีดเลยค่ะ แล้วเราก็จะวัดขึ้นอีกนะคะ เป็นเส้น สะโพกค่ะ ขึ้น 3 นิ้ว เส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นสะโพก เราวัด เราตีเลยค่ะ 3 นิ้ว แล้วเราจะมาหาจุดเป้าลึกนะคะ ชุกเป้าการยื่นของเป้าค่ะ ชิ้นนี้เราจะช่วงชิ้นล่างค่ะ ตรงนี้เราเข้านิ้วครึ่ง ตรงเอวตรงนี้เราเข้า 2 นิ้ว ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะตีเลยค่ะ ตีตรงมาที่จุดเป้าลึกเนี่ยค่ะ ตีเฉียงมาค่ะ ที่จุดเป้าลึก ค่ะ เกณฑ์การหาเป้าตรงจุดนี้นะคะ เป้าที่เราได้เราตีตรงเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นเป้าหลังนะคะ เราจะขึ้นเป้าหน้าเราจะขึ้น3กระเบียดค่ะ ขึ้นจากเส้นนี้นะคะ ขึ้น3กระเบียด แล้วเราก็จะมาวาดเป้ากันเลยค่ะ ช่วงเป้าตรงจุดนี้เข้าครึ่งนิ้วชิ้นหน้านะคะ พอเราได้แล้วนะคะ เราตรงนี้เราขึ้น3กระเบียดแล้วเราขีดไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตีเลยค่ะ ตีตรงมาตรงจุดนี้ ที่เราได้แล้วเราจะวาดเป้านะคะ เป้าเราจะวาดเลยค่ะ วาดโค้งมาที่จุดเป้าหน้า ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ช่วงเป้าหน้า เราจะมาดูการหาสะโพกกันต่อค่ะ สะโพกเราจะวัดเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ สะโพกตัวนี้ได้38 38หารด้วย4ก็เท่ากับ9นิ้วครึ่งค่ะ เราวัดเส้นนี้เลยค่ะ9นิ้วครึ่ง เราตีไว้เลยค่ะ เราตีตรงมาไว้เลย9นิ้วครึ่ง พอเราได้แล้วเราจะมาหาเอวกันต่อค่ะ เอวตัวนี้30นิ้ว หารด้วย4ก็ได้15 15หารด้วย4นะคะ ก็ได้เท่ากับ7นิ้วครึ่งค่ะ7นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่งคือเส้นนี้เลยค่ะ เราติ๊กไว้นะคะ แล้วเราบวกเกตอีก1นิ้ว คือเส้นนี้ เราวาดแล้วค่ะ วาดโค้งมาที่เส้นสะโพกนี้ได้เลย ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาหาเส้นสะโพกหลังเหมือนกัน สะโพกหลัง เราจะเข้าตรงจุดนี้ก่อนค่ะเราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณนิ้วครึ่ง ข้างหลังนะคะชิ้นหลังนิ้วครึ่ง เป้าหลังเราออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2นิ้วครึ่งถึง3นิ้วได้ค่ะ พอได้แล้วเราตีเลยค่ะตีตรงมาที่จุดเป้าลึกเนี่ยค่ะชิ้นหลัง ตีมาเลยตีเฉียงมาแล้วเราจะวาดเป้าค่ะวาดเป้าตรงจุดนี้นะคะโค้งมาตรงจุดข้างหลังเนี่ยค่ะนี่เราได้แล้วนะคะคือเป้าหลัง แล้วเราจะมาดูเอวหน้ากันต่อ เอวหน้าเราเอวหลังค่ะโทษทีค่ะเราจะวัดตรงจุดนี้นะคะ ชิ้นหลังเราจะขึ้น3กระเบียดค่ะ3กระเบียด เอวที่ได้7นิ้วครึ่งเราวัดตรงนี้นะคะ7นิ้วครึ่งบวกเกล็ดอีก1นิ้ว คือเส้นนี้ค่ะ เราได้แล้วนะคะตรงจุดนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหาสะโพกกันต่อสะโพกเราหาเส้นนี้เลยนะคะ สะโพกเราได้9นิ้วครึ่ง9นิ้วครึ่งเราบวก อีกครึ่งนิ้ว คือเป็นชิ้นหลังนะคะเราตีเลยค่ะ แล้วเราจะมาดูการหาปลายขานะคะ ขายาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ35นิ้วเราวัดจากขอบเลยค่ะ35นิ้ว เราได้เส้นนี้นะคะ เราตีเลยค่ะ ตัวนี้เราจะหาเข่าของลูกค้านะคะคือการวัดเข่าถ้าเราไม่ได้วัดของลูกค้ามาเราจะวัดตรงเส้นเป้าเนี่ยค่ะ วัดไปถึงปลายขา23ครึ่งเราแบ่งครึ่งเลยนะคะแบ่งครึ่งคือได้จุดนี้เราติ๊กไว้ค่ะ เราตีไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะขึ้นจากจุดเข่าเนี่ยค่ะ2นิ้ว คือเกณฑ์การเข่านะคะโทษทีค่ะอันนี้ไม่ต้องขีดก็ได้ค่ะเราติ๊กไว้อย่างเดียวเราขีดไปแล้ว นี่ค่ะเราขึ้น2นิ้วเราขีดไปเส้นเข่าเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราจะมาวัดตรงนี้เลยค่ะเราวัดตรงเป้าตรงจุดสะโพกได้11นิ้วเราแบ่งครึ่ง คือการหาเกณฑ์การวางผ้านะคะคือตัวนี้ แล้วเราก็วัดเลยค่ะตรงริมมาได้เท่าไหร่ได้5นิ้วครึ่ง เราก็วัดตรงตลอดแนวนี้เลยนะคะ5นิ้วครึ่ง5นิ้วครึ่ง จุดนี้ด้วยค่ะ5นิ้วครึ่ง เราตีเลยค่ะ ข้างบนเราก็ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาหาจุดเข่ากันเลยค่ะ ก็คือจุดเข่ากับปลายขา ปลายขาตัวนี้จะเล็กหน่อยนะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ15นิ้ว15นิ้วเราจะลบประมาณ1นิ้วนะคะก็เหลือ14ก็ได้14หารด้วย4ก็ได้7นะหารด้วย2ก่อนค่ะแล้วก็มาหารด้วย4แล้วมาแบ่งครึ่งค่ะก็ได้7 7แบ่งครึ่ง7นะคะ มาแบ่งครึ่ง ก็ได้3นิ้วครึ่งค่ะข้างในข้างละ3นิ้วครึ่งค่ะ เพราะเราลบชิ้นหลังไปอีก1นิ้ว3นิ้วครึ่งคือเส้นนี้เลยค่ะ3นิ้วครึ่ง ชิ้นหลัง เราจะบวกเพิ่มไปอีก1นิ้วที่เราลบจากชิ้นหน้าค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะมาหาเข่าตรงจุดนี้เราจะใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ15นิ้ว ตรงปลายขา15นิ้วเราก็จะใหญ่อยู่ในเกณฑ์จากจุดปลายขาประมาณถึง2นิ้วได้ค่ะก็คือประมาณ เราก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ก็เป็น17นิ้ว17นิ้ว หารด้วย4ก็ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ4นิ้ว1กระเบียดค่ะเข่า4นิ้ว1กระเบียดตรงจุดนี้นะคะ ชิ้นหลังใหญ่1นิ้วค่ะค่ะเราก็จะตีเลยค่ะเราจะตีตั้งแต่จุดสะโพกนะคะตีแอนมานี่เลยค่ะตีมาตรงจุดนี้เลยปลายขาเราก็หามาตรงจุดนี้เลยค่ะตีตรงมาเลย ช่วงสะโพกหลังนะคะเหมือนกันเราจะเนี่ยเราตีนะคะตรงจุดสะโพกให้ กินมาตรงจุดเส้นปลายหัวเข่าเนี่ยค่ะค่ะนี่เราได้แล้วนะคะตรงจุดนี้ ช่วงท้องขาชิ้นหน้า เราได้มาตรงนี้นะคะเราตีตรงก่อนได้ค่ะ แล้วเราตรงแบ่งครึ่งเราจะตีแอนแอนเข้าเลยค่ะตีแอนเข้ามา ประมาณ1เซนได้ แล้วเราก็ตีมาหาจุดปลายขาล่างเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะตรงท้องขาหลังเราต้องใหญ่กว่าที่หน้า1นิ้ว1นิ้วค่ะแล้วเราก็ตีเลยค่ะตีแอนแอนมาได้เลยตีเว้าค่ะขอโทษทีค่ะตีเว้ามาตรงจุดนี้แล้วปลายขาท้องล่างเราตีเลยค่ะตีมาตรงมานี่ได้เลยนี่ค่ะนี่คือปลายขา เราจะมาดูเกรดของชิ้นหน้ากันต่อเกรดเราตีตรงนะคะช่วงนี้ เกรดเราบวกแล้วเย็บเกรดตายนะคะบวก1นิ้วข้างละครึ่งนิ้วค่ะ เกรดยาว4นิ้วครึ่ง เราตีเลยค่ะ ตีเย็บมาลงมาตรงนี้เลยนะคะ4นิ้วครึ่งนี่ค่ะเส้นนี้ได้เลย การหาชิ้นหน้า นี่คือเราได้เอวชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังที่เราขึ้นสามกระเบียดเราตีตรงมาเลยค่ะ ตีตรงมาที่จุดเอวชิ้นหลัง นี่ค่ะได้แล้ว นี่ค่ะนี่คือกางเกงทรงสแล็กนะคะที่เราทำได้เรียบร้อยแล้วเราก็จุดนี้เราก็จะมากลิ้งค่ะกลิ้งการหากลิ้งอีกครั้งหนึ่ง กลิ้งชิ้นหน้าไปข้างหลังนะคะกลิ้งเลยค่ะ เราจะกลิ้งชิ้นหลังออกมาค่ะแล้วเราก็จะวาดเป็นอีกชิ้นหลังอีกชิ้นหนึ่ง เรากลิ้งนี่ค่ะจุดเป้า นี่จุดสะโพก ตรงนี้จุดเข่า เรากลิ้งสะโพกข้างค่ะตรงจุดนี้ ตรงนี้ปลายขานะคะ นี่ปลายขาชิ้นหน้าชิ้นหลัง เรากลิ้งออกมาก่อนค่ะแล้วตรงนี้คือจุดเข่า แล้วเราก็กลิ้งเกณฑ์การวางผ้าด้วยค่ะ คือจุดกลางจะทำให้ผ้าบิดค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราก็จะตัดส่วนของชิ้นหน้าออกค่ะ เราเอาชิ้นหน้าพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำชิ้นหน้ากันต่อ เรามาดูชิ้นหลังกันก่อนค่ะที่เรากลิ้งออกมา เราวาดตามเลยค่ะวาดตามที่เรากลิ้ง นี่ปลายขา นี่คือเกณฑ์การวางผ้า นี่คือจุดเข่า นี่คือท้องขาที่เรากลิ้งออกมา นี่คือจุดเป้า นี่เป้าที่เราวาดออกมา โค้ง เราได้แล้วนะคะคือนี้คือชิ้นหลัง การหาเกล็ดค่ะเราก็จะมานี่เลยค่ะเกล็ด เราจะแบ่งครึ่งของส่วนชิ้นหลังนะคะจะได้8นิ้วเราก็แบ่งครึ่งเป็น4นิ้วนะคะเราก็จะวาดเป็นเส้นขนานเลยค่ะ4นิ้ว เราตีให้ขนานกับจุดเป้าหลังนะคะตรงจุดเนี้ย ให้ขนานกัน เกล็ดยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ4นิ้วครึ่ง เราวาดเกล็ดเลยค่ะ เราจะเย็บเป็นเกล็ดตายนะคะเนี่ยค่ะเราได้แล้วคือเกล็ดชิ้นหลัง นี่คือตัวของชิ้นหลังพอชิ้นหลังเราตัวนี้เราก็จะวาดขอบได้ในตัวได้เลยนะคะ ถ้าไม่ขอบในตัวเราจะทำขอบต่างหากก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะจุดนี้เราวาดขอบในตัวก็ได้ค่ะ เราจะวัดเอวตรงข้างนะคะลงครึ่งนิ้ว ชิ้นหลังเราจะลงอยู่เส้นเดิมนะคะอยู่ในเกณฑ์ประมาณเส้นเดิมแล้วเราก็วาดนะคะวาดโค้งๆมาตรงจุด สะโพกข้างนะคะคือการวาด ช่วงเอว ตัวนี้จะเป็นขอบเราจะทำขอบในตัวเลยนะคะเราจะแปะตรงนี้กระดาษไม่พอ เราแปะนิดนึงค่ะ เราวาดขอบเลยค่ะขอบเอวตัวนี้ขอบอยู่ในเกณฑ์ประมาณนิ้วหนึ่งกระเบียด ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซนค่ะแล้วแต่คนจะชอบแต่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ1นิ้ว1กระเบียดนี่กำลังสวยค่ะจะทำมาให้ไม่ค้ำเอวเกินไป นี่คือเอวข้าง เดี๋ยวเราจะมาต่อกับชิ้นหน้านะคะนี่คือเอวหลัง ค่ะนี่เราได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวัดเป้าอะไรนี่คือชิ้นหลังสำเร็จแล้วนะคะ เราจะย้อนมาดูชิ้นหน้ากันต่อ ชิ้นหน้า เราปิดเกล็ดค่ะ เราปิดเกล็ดนะคะชิ้นหน้าเราลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณจากตรงนี้คือชิ้นหน้าเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ครึ่งนิ้วค่ะครึ่งนิ้ว ข้างเราก็ลงครึ่งนิ้วเหมือนกันที่เราวาดโค้งส่วนชิ้นหลังนะคะ เราวาดเลยค่ะวาดโค้ง จะทำตัวนี้จะทำให้เอวไม่โอบเกินไปนะคะคือแล้วเอวเราจะวาดเลยค่ะนิ้วกับหนึ่งกระเบียด คือเป็นขอบ เราจะวาดขอบในตัวเลยค่ะนี่ค่ะเราวาดเป็นขอบ เดี๋ยวเราก็จะตัดออกมาต่อกับชิ้นข้างนะคะ นี่คือข้าง นี่คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าตรงจุดนี้ เราจะทำเป็นสาบค่ะ3 เซน ข้างหน้าเลยค่ะเราวาดได้เลย ซิปเราอยู่ในเกณฑ์ประมาณเราใส่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ6นิ้ว6นิ้วเราได้เส้นนี้เราเย็บตรงจุดนี้นะคะแล้วเราลงไปอีกครึ่งนิ้วเราจะวาดเป็นโค้งค่ะโค้งไปที่ตรงเป้าเนี่ยค่ะ นี่คือสาบ แถบซ้ายมือค่ะนี่คือชิ้นหน้าค่ะเราได้แล้วถ้าเราจะทำเป็นเฉียงนะคะกระเป๋าเฉียงเราวัดได้เลยค่ะตรงจุดนี้ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ6นิ้ว ตรงนี้เราเข้านิ้วครึ่ง ปากกระเป๋าค่ะเราเข้านิ้วครึ่งแล้วเราก็วาดเลยค่ะวาดเฉียงๆมาตรงที่จุดนี้ค่ะตรงจุดนี้ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะนี่คือกระเป๋าเฉียง กางเกงทรงสแล็คค่ะขาเล็ก นี่เอวค่ะ นี่คือเราเย็บเกล็ดนะคะตรงนี้คือเส้นเอว นี่ค่ะคือเอวชิ้นหลังที่เราตัดออกมา เราจะกิ้งส่วนชิ้นหน้าออกมานะคะเราจะต่อเป็นเอวเป็นขอบเลยเป็นขอบสำเร็จเลยค่ะ นี่คือจุดหน้า นี่เอวข้าง พอเราได้แล้วนะคะ เราก็เอาข้างต่อข้างมาต่อกันเลยค่ะ เราก็จะตัดได้เป็น เอวหนึ่งชิ้นนะคะเราก็จะวางผ้าทบเป็น2ชิ้นนี่คือจุดเอวค่ะแล้วเราก็วาดเลยค่ะ เอวใหญ่นิ้วครึ่ง แล้วก็วัดส่วนบนเลยค่ะช่วงเอว ให้ได้15นิ้วนะคะ15นิ้วคือตรงจุดนี้เพราะเอวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ30นิ้ว นี่ค่ะเส้นนี้ค่ะคือจุดหน้าคือขอบชิ้นหน้าตรงนี้เราจะยื่นออกไปอีกประมาณอยู่เกณฑ์3เซนคือสาบที่เรายื่นออกไป ค่ะ นี่เราได้แล้วค่ะคือขอบสำเร็จที่เราทำ เราไม่ต้องไปสร้างขอบโค้งข้างนอกอีกนะคะคือเส้นชิ้นนี้คือขอบทำขอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะคือขอบ คือตัด2ชิ้นแล้วมาวางส่วนชิ้นหลังเราจะเย็บกลับตรงชิ้นหลังค่ะ นี่ค่ะคือ เป็นกางเกงทรงสแล็กส่วนชิ้นหลังนะคะ เราตัดให้ดูก่อนค่ะ นี่คือเส้นเป้าค่ะ นี่ค่ะ นี่คือชิ้นหลังเราได้แล้ว เราจะมาตัดชิ้นหน้ากันค่ะ ชิ้นหน้าเราตัดตามนี้เลยค่ะ ตามคือเส้นสาบค่ะ ค่ะ นี่เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือส่วนชิ้นหน้า นี่คือส่วนชิ้นหลัง นี่คือขอบของเอวกางเกงนี่ค่ะ เราทำสำเร็จแล้ว แต่ถ้าเราจะวาดกระเป๋านะคะ กระเป๋าเราวาดได้เลย เราจะสร้างกระเป๋าในตัวเราจะห่างจากจุดเนี้ยค่ะ ชิ้นหน้าอยู่ที่ประมาณ7 เซนเราตีเลยค่ะ ตีตรงลงมา เราจะก๊อปออกมานะคะ กระเป๋ายาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ30 เซนค่ะ ช่วงจุดนี้นะคะ ตรงเฉียงที่เราลงอยู่ที่ประมาณ5 เซน ตรงนี้5 เซนเราจะวาดเป็นถุงกระเป๋านะคะ แล้วเราก็จะวาดเลยค่ะ วาดตีตรง แล้วเราก็จะโค้ง โค้งตรงจุดนี้ค่ะ มาที่เส้นกระเป๋า เนี่ยค่ะ เราได้แล้ว คือนี่คือรูปกระเป๋านะคะ เราจะกลิ้งออกมาค่ะ ตรงนี้คือจะกลิ้งออกมา แต่ถ้าเราไม่มีผ้า เราจะต้องมีสาบตรงนี้อีกนะคะ สาบตรงนี้ เป็นลิ้นออกมาจะทำให้เห็นเนื้อผ้า แล้วคือแถบส่วนล่างก็จะมีเป็นผ้ารองอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่มีกระเป๋าเราต้องกลิ้งนี่อีกประมาณ2ชิ้น ตรงนี้2ชิ้น รูปกระเป๋านี่2ชิ้นค่ะ นี่คือการทำกางเกงสแล็กนะคะ สำเร็จแล้วค่ะ คือเราทำเนี่ยค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ